สวัสดีครับ นี่ รถไถคือกันครับ มีแต่รถแปลกๆครับช่องนี้ อันนี้ก็น่าสิเป็นจอนเดียร์เนาะครับนี่ คันนี้ก็ เบิ่งทรงกะ คันน้อยๆแต่ว่าเบียดท่วงนาน เยอะเหลือเกินเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องสามสูบเนาะครับแม่นบ่ ผมก็บ่ถนัดเรื่องรถไถปานใดเนาะครับ แต่ว่าช่องนี้ก็มีแต่ส่วนมากรถไถแหละครับ เบิ่งมันคงขับแล้วครับ มีแนวปั่นครับลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ดีอยู่ เบิ่งใส่กันพี่น้อง มันเป็นอาการจั่งใดครับนี่ เจอแต่รถแปลกๆครับ มาย้ายปุ๋ยนี่ อันนี้น่าสิเป็น ใส่หลังรถไถครับนี่ ไม่แต่ ปรับน้ำมั้งนี่ครับ ผมก็บ่รู้ปานใดครับ นี่เนาะพี่น้อง เจอรถแปลกๆก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหม้องคนขับแล้วครับ นี่ล่ะ รถอยู่เกาหลีครับ ใส่งานคักผู้ใดจะจะคิดว่าสิซื้อรถเกาหลีไป ไปสอมขี่เด้อครับ ประเทศนี้ก็ใส่รถ ใส่รถคักคือบ้านเราล่ะครับ คือประเทศไทยล่ะ ขี่ประเทศนี้มีแต่ขับครับบ่รักษารถดอก จอนเดียร์มั้ง ด้านด้านหน้ามี มีแต่เบสท่วงหน้า เบื้องหน้าแล้วครับ จอนเดียร์เป็นรุ่นแรกๆผมบุครับนี่ นะครับก็บ่มีหยังหลายครับถ่ายให้เบิ่งมีส่ำนี้แหละครับรถ ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อพี่น้อง รถดั้มซิ่งคนจนครับมีแต่รถแปลกๆมาให้เบิ่งครับ ฝากกดติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวสิมีคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับรถแปลกๆสวัสดีครับ